ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเอ่อมื้อนี้อยู่ในช่องยายสาพาเพลินมื้อนี้เพิ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นาอีกแล้วนะครับอยู่นาอีกแล้วมื้อนี้เพิ่นมีภารกิจสำคัญตัวเออก็คือไปรื้อเถียงครับย้ายเถียงนาครับเออนอกจากย้ายเถียงนาแล้วก็สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศของทุ่งนานะครับบรรยากาศของทุ่งนาการประกอบอาหารนะครับเออการกินข้าวป่าจั่งซี้นะครับเออ กะเชิญรับชมบรรยากาศได้เลยครับผม
อันนี้ก็เป็นต้นยางครับ อืมต้นยาง ลุงปานาอาเพิ่นปลูกไว้ เยอะฮะปลูกกันกกยางกับกกมันแถวนี้เออเยอะ พุ่นลงไปทางพุ่น ทางลุมก็จะเป็นไหหน้าครับ ไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันเด้อครับพี่น้อง เออ
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาหน้า
อ่า
เสียมาหมั่งเที่ยงหน้าเฮ็ดเที่ยงใหม่พอได้อยู่
เออ
พี่น้องเอ้ย
อันตอนนี้เราสิไปไสนี่
สิไปสอนอยู่ภายนี่สิไปสอนแย่งเอาปลาซิวเอากระปูหัวหมักหอย
เออ กลับไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันครับพี่น้องเออ
อันละ เออ
ไป วันนี้เรากลับมาอยู่น้ำไฮหน้านี่แหละฮะ เออได้กลับมาหน้าอีกละมาง่ายครับอืมที่เพิ่นว่านั่นล่ะ ง่ายเถียงหน้าเถียงหน้ามันเก่าว่าซั่น
โอ้ย หนูกลัวค่ะ หนูกลัวจริงค่ะ เออ เอาไป
กล้องมันจะขึ้นบกตัดเด้อ
เบิ่งกล่องเสียงเสียงทางซ้าย กูมาเห็นมันให้มักหนก ได้เลย
ตัวนั้นตายแต่ตก โอ้ยมันก็
ได้จะสอน
ตายแต่กูให้
เอออ่ะ ย่างลงมาวันนี้ย่างลงมา
ได้อยู่ครับพี่น้องมิตายแต่แหน เออ
อ่ะ
ได้แต่แหนบาทนี่ กูนะ
อ่ะ
โอ้ย ปลาคอปลากระเดือดปลาดุกบ่ อืม ว่ากันไปครับ อืมเรามาสอนอีกฝ่ายหนึ่งนะพี่น้อง เออ ฝ่ายว่างหันบ่ได้เลยว่าสัน ได้หลายอยู่ได้แหน่ เออ โอเคตามเราไปดูกันครับผมไป ปงอุปกรณ์อุปกรณ์ไว้ก่อน เตรียมลงครับพี่น้องบาทนี่
บอก ย่างไปตรงๆก่อนกูจังสิเกี่ยวไปขึ้นรีบ ย่างมาตรงๆ เอาลงมันขึ้นดินเด้อ เดี๋ยวกูสิเกี่ยว มันหนัก ปลาดุกอยู่ตัวนี้
เอาเก็บบาทนี่
นี่ยัง
ได้ปลาดุกครับพี่น้อง เออ
ได้พ่อได้กินได้อยากอยู่พี่น้องเอ้ยพ่อได้อู้ได้อันนั้นอยู่
เออ
ได้อยู่สอนสองสามบาทนี่ละ
มีแดงมั่งเทียงแล้วครับพี่น้องเออ ง่ายว่าท่านง่ายคือไม่ต้องทึ่ง
ย้ายไปอยู่ที่เหมาะดีๆ
เออ
ย้ายไปอยู่ที่เหมาะ
อืมยายสากอไฟแล้วพี่น้องบาดนี้เฮ็ดแนวกินเที่ยงอืม แนวกินเที่ยงก็มีมะละกอครับพี่น้องบักฮุ่งอืมหมวดผัก อันนี้แกงส้มปลาครับ อันนี้พี่อ้ายเอามาให้เอออ้ายเอามาให้แล้วก็สิมี อ่า พวก
ต้องสวยๆ
ปลาซิวนะฮะปลาซิว อืม แล้วก็เพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมก็สิมีหมวดใส่หมู อืมปิ้งว่าซั่น เอาใส่หมูครับมาปิ้งนำมื้อนี้
มันกินกับกาแฟพี่น้อง อืม
ปลาโรยเกลือครับพี่น้องเออปิ้งว่าซั่น เออใส่ไม่เหีบ
หีบไปหาวัตถุดิบธรรมชาตินั่นแหละ ว้าวหากคนแต่งโตได้ ปากแดงผิวกล้องตลอด
ตามเหนียวแกงอันนั้นมาต้ม
อ่าได้แล้วพี่น้องอู้ปลาว่าซั่นเออ ได้พอซ้ำหนึ่งก็พอได้กินนี่แหละอืมเอาตักใส่ เออใส่ถ้วยครับบัดนี้เตรียมกินแล้ว หอมครับหอมผักกระแยง ยายสาฝานบักฮุงสิตำบักฮุงนำมาซั่นว่า เออ ดี
ตำบักหุ่งกินข้าวปลา
อ่ะมาครับทุกท่านกินข้าวน้ำกันครับอืมมีแจวมี เครื่องในหมูปลาปิ้งปลานะฮะต้มส้มอืม
หูปลาตำบักหุ่ง
อืม
มาเด้อพี่น้องเลยมากินข้าว
ข้าวเหนียวครับ
ปลาข้าวเขาหน้าน้ำกันเด้อ
อาหารบ้านๆ
อาหารบ้านเฮา
ปวด
แซ่บแซ่บ
นัว
แซ่บแซ่บน้ำกัน
มากินข้าวน้ำกันครับ
หน่อยต้มแก้ว แกงส้มปลาคอมกปลาซิว ส้มตำตอนเที่ยง อร่อยมาก กินข้าวอยู่สวนยางนะซ้อน กระทินขึ้นทิน ว่ามันสตอแดนใต้ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา ตามธรรมศาสตร์ธรรมะธรรมโม ที่ไหนมีรักที่นั้นมีทุกข์ ผู้ชายก็สิบอกว่า รู้ข่าวเนื้อเย็นเป็นของคนอื่นที่แทบล้มทั้งยืน สุดฟื้นเสียดายแก้วตา ผู้ชายสิบอกว่าผู้หญิงเพิ่นก็สิบอกว่าผู้ชายสิบอกว่า ผู้หญิงเพิ่นก็สิบอกว่า หลวงพ่อเจ้าขา <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะพูดว่าแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะบอกว่าหลวงพ่อเจ้าขา ช่วยแผ่เมตตาบอกหน่อยได้ไหม ขว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี ที่ไหนมีรักที่นั้นมีทุกข์ เมื่อก่อนพ้นมาสัญญาเรามันผู้ชายก็จะบอกแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นทุกข์มีรักแล้วก็ ถ้ามีแฟนสวย มีใครรักใครชอบด้วย ถ้าแฟนขี้เหร่ก็ว่าไปอีกอย่าง ตามท้องไร่ท้องนาทำกับข้าวกินตอนเที่ยงนะครับพี่น้อง ทำกับข้าวกินตอนเที่ยงเด้อพี่น้องไม่อยู่ให้อยู่หน้าบรรยากาศเหมือนเดิม ยายสาตาแดงก็ได้เบื้องใกล้ๆก็เท่าแล้วละ แต่ว่าใจก็ยังว่าเท่ากันได้ดอก เห็นยังก็ยังตาตีใส่อยู่คือกันครับ เห็นยังก็ยังตาตีใส่อยู่คือกันครับ
อ่าครับบัดนี้ผมก็สิได้ไปซอยเพิ่นย้ายเถียงนาแล้วนะครับเออ หากทุกท่านชอบใจนะครับฝากไลค์อ่าฝากแชร์ฝากติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เออ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับผม